ก็เกมวันนี้นะครับที่เจอกับญี่ปุ่นก็ เราได้ดูวิดีโอแล้วในการที่จะเจอกับญี่ปุ่น ก็นักกีฬาทุกคนเขาก็พยายามทำในเรื่องของเกมในเรื่องของเกมรับเสิร์ฟได้นะก็ทำได้ดีครับ แต่ว่าในเรื่องของความเด็ดขาดในเกมรุกก็ยังมีติดขัดผิดพลาด แล้วก็ความตื่นเต้นในเกมก็ บางคนก็ตื่นเต้นในเกมก็พยายามทำตัวเองให้ ดี แต่ก็ไม่สามารถที่จะดึงตัวเองกลับคืนมาได้ในเซตที่1ครับและเซตที่2ก็เหมือนกันครับก็คือเกมรับเสิร์ฟเราก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์ในการรับเสิร์ฟดีครับ แต่ว่าในเรื่องของการทำเกมรุก ก็ยังไม่แน่นอน แล้วก็ ญี่ปุ่นเขามีเกมรับที่เหนียวแล้วก็รูปแบบ เกมรุกเขามีความแน่นอนแล้วก็แม่นยำครับทำให้ เรา แพ้ไปในเซต2แล้วก็เซต3ก็คือในต้นเกมเราก็ นักกีฬาทุกคนก็ทำเกมได้ดีในเกมรุกได้ดี แล้วก็ จังหวะบางจังหวะที่เราผิดพลาดในเรื่องของเกมรับนะครับก็นักกีฬาได้แก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งลงไปแทนกันก็สามารถทำได้ดีในบางตำแหน่งที่เปลี่ยนลงไปครับผมก็ในภาพรวมก็คือ ถือว่าทีมเราก็ ทำเกมรับเสิร์ฟได้ดี แต่ต้องไปปรับปรุงในเรื่องของเกมรุกให้มีความเด็ดขาด แล้วก็แน่นอนแม่นยำมากกว่านี้ แล้วก็ในเรื่องของเกมรับที่เป็นจุดด้อยของเราตอนนี้ก็คือ ในการเคลื่อนที่รับบอลครับ เราเคลื่อนที่รับบอลช้าไปครับผมครับ